สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับใน Minecraft นะครับผมแหมวันนี้มาแปลกนะครับกับคำพูดเริ่มต้นคลิปเนาะ ก็อาจจะมีเสียงฝนตกบ้างเล็กน้อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็นั่นแหละถือว่าอาจจะมีบ้างแหละนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างนะครับเป็น ระบบการส่งไอเทมขึ้นไปด้านสู่ด้านบนฮะแบบอัตโนมือไม่ใช่ละอัตโนนาโถทุยไม่ใช่ละอัตโนมัตินะฮะแหมนะฮะเนี่ยนะครับผมอันนี้คือเป็นตัวอย่างระบบนะฮะที่ผมสร้างให้ดู นะฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่าง ผมจะลองให้ทดสอบให้ดูนะฮะ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแต่อันนี้คือยังไม่สมบูรณ์นะก็อาจจะมี อาจจะต้องมีการเพิ่มอะไรเล็กน้อยนะครับผม โอเคนะครับผมซึ่ง ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเนี่ยครับก็คือพอไอเทมส่งขึ้นมาข้างบนใช่ไหมแบบพอไอ้ dropper เนี่ยมันปล่อยไอเทมขึ้นมาปุ๊บ ไอเทมมันก็จะลอยขึ้นมาใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็จะ ถูกน้ำไปตรงนี้เนี่ยนะครับผมไหลมาตรงนี้เอ๊ะมันทำยังไง เอ๊ะน้ำมันขึ้นมาข้างบนไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันถึงไหลมาตรงนี้ได้ล่ะเดี๋ยวผมจะมาสร้างให้ดูนะครับผมทุกคนก็จะอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะฮะ ซึ่งขั้นแรกเลยเนี่ยนะครับผมก็เราจะต้องมีนะครับกระจกเลยนะครับสำคัญมากนะครับ redstone นะฮะแล้วก็ redstone comparator นะฮะ redstone repeater นะครับผม2อันนี้นะฮะอันนี้คือ repeater นะ แล้วก็อันนี้คือ comparator นะที่มันเป็นไฟจุด3จุดเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือ soul sand อันหนึ่งนะฮะแล้วก็ กระจกนะครับหรือจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้จริงๆแล้วแต่ผมแนะนำเป็นกระจกนะครับจะได้เห็นไอเทมนะฮะสิ่งที่ต้องมีก็คือถังน้ำครับผมอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากแล้วก็อันนี้นะครับผม the dropper นะฮะ ซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยนะผมบอกเลยนะครับเจ้านี่เนี่ยนะครับคุณจะไม่สามารถทำวงจรนี้ได้เลยนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะขั้นตอน แรกเลยนะฮะเราเนี่ยนะครับผมก็จะต้องทำการวาง dropper นะฮะผมจะวางด้านไหนดีด้านนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องทุบตรงนี้ออกนะครับ ทุบตรงนี้ออกแล้วนะจากนั้นเราก็จะต้องวางกระจกแบบนี้เนาะ โอเคประมาณนี้ ต่อขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมลืมต่อฝั่งนี้ด้วย ต่อขึ้นไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ใจที่คุณจะอยากต่อไปเลยนะฮะก็จะต่อไปสัก <coughs> โทษที เราก็จะต้องต่อขึ้นไปสัก5ล้านบล็อกก็ได้นะครับผมแต่ Minecraft มันจำกัดแค่256บล็อกอะไรประมาณนี้เนาะเอาเท่าที่มันได้อะไรประมาณนี้หรืออาจจะสูงแค่1บล็อกก็ได้แล้วแต่จริงๆก็แล้วแต่นั่นแหละความสูงแหละผมอาจสมมติผมจะต่อมาประมาณนี้แล้วกันความสูงประมาณไม่กี่บล็อกเนี่ยแหละไม่เกิน10บล็อกประมาณนี้เอาจะโยนของทิ้งทำไมเนี่ยงง นะครับผม แล้วก็ทีนี้พอเราต่อขึ้นมาประมาณนี้แล้วเนาะ เราก็จะต้องหาจุดที่จะต้องทำการให้ไอเทมเนี่ยมันสามารถไปต่อได้นะครับ เหมือนอย่างตรงนู้นนะพอไอเทมขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็จะไหลไปตามน้ำอะไรประมาณนี้ นะฮะฮะผมขอเป็นด้านนี้แล้วกันนะ ก็จะต่อมาด้านนี้เนาะ ก็คือจริงๆจะไปทิศนี้ก็ได้ทิศนี้ก็ได้ทิศนี้ก็ได้นะผม4ทิศนะครับผม แต่ว่าให้เลือกมาทิศไหนทิศหนึ่งนะฮะต่อมาประมาณนี้นะครับ คือจริงๆเนี่ยเราจะต่อออกไปอีกก็ได้นะผมจะให้มันไหลมาแล้วก็วาง hopper ก็แล้วแต่เดี๋ยว ค่อยแล้วแต่แต่ละคนแล้วกัน แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการ ไปตักน้ำนะฮะ ก็คือตรงนี้นั่นแหละนะครับ ก็ได้ทำน้ำ Infinity เอาไว้แล้วแหละนะ แล้วก็เราจะต้องขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องวางน้ำตรงนี้ฮะ ประมาณนี้เนาะ ก็คือเราจะวางน้ำเนี่ยบริเวณนี้นะให้ตรงจุดเดียวกับที่มันเป็นทางประมาณนี้เนาะ ความสูงเดียวกันแบบนี้เนาะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะต้องลงไปข้างล่างแล้วกันนะฮะ ลงไปข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เราจะวางเคลป์นะฮะ ประมาณนี้เนาะ เนี่ยครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ลงไปทุบอีกทีหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยเสียเวลาเปล่า ก็ที่ผมทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่ามันจะได้รวดเร็วนะฮะ แบบว่ามันจะได้ไม่ต้องมานั่งวางน้ำทีละชั้นทีละชั้นอ่ะ มันก็จะได้แบบรอบเดียวจบได้เลยนะฮะ โดยการวางเคลป์นะฮะ โอเคเห็นไหมฮะ แล้วก็น้ำเนี่ยมันก็จะสามารถพุ่งขึ้นมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เล่น Minecraft ก็น่าจะรู้นะว่าหลักการของลิฟต์น้ำไอตัวนี้เนี่ยมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อจะต้องเป็นบล็อกน้ำอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะฮะ แล้วก็ทีนี้เราก็ลงมาข้างล่างปุ๊บ มาตักน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ขึ้นมานะครับ เราจะมาวางให้มันเป็นน้ำทางน้ำไหลนะ ประมาณนี้ เนี่ยครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว ผมปิดตรงนี้ด้วยแล้วกัน เนี่ยครับผมก็จะสังเกตว่า เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ ผมวางน้ำบริเวณนี้นะ ผมไม่ได้วางตรงนี้นะ ถ้าวางตรงนี้นี่คือ มันจะหายไปเลยนะน้ำให้วางตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค แล้วสังเกตดูนะครับว่าน้ำมันจะสามารถไหลมาได้อะไรประมาณนี้ เพื่อความไม่ให้มันกระเด็นกระดอนนะครับ เราก็จะต้องมีการปิดบริเวณด้านบนนี้ด้วยนะครับ ความสูงก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้นะ จริงๆแล้วอ่ะ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปด้วย อันนี้คือผมทำเพื่อความไม่ให้ ตัวไอเทมเนี่ยมันกระเด็นขึ้นลอยฟ้าแล้วก็ตกลงมาในน้ำอีกที เพราะว่ามันเสียเวลาไง โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบนะฮะในการทำลิฟต์น้ำนะครับผม แต่ยังไม่เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เพราะถ้าทำแค่นี้เนี่ย มันจะเป็นแค่ระบบอัตโนมือนะครับผม ไม่ใช่อัตโนนาโถนะครับ แหมว่าไปเรื่อยนะ <laughs> ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำวงจรกันนะฮะ ซึ่ง วิธีการทำวงจรเนี่ยก็โคตรง่ายเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำวงจรเลยนะฮะนั่นก็คือ Redstone Repeater นั่นเอง แล้วก็ Redstone Comparator นะฮะ ซึ่ง 2 อันนี้ก็สำคัญครับ แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยนะ ก็คือ Redstone นั่นเองนะครับ ก็เราจะต้องมี 3 อย่างนี้ครับ เพื่อที่จะใช้ในการทำวงจรนะฮะ โอเคเลยนะฮะ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็จะวาง Comparator บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ต่อ Redstone Repeater ออกมาประมาณนี้ แล้วก็วาง Redstone นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ต่อออกมาอย่างนี้นะครับ ดูรูปแบบนะครับ ประมาณนี้ หรือจะทำด้านนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องทำแบบผมนะครับ จะทำอย่างนี้แล้วก็ย้ายขยับมาแบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่นะฮะสำหรับรูปแบบที่ผมทำเนี่ยนะครับผม ก็จะเป็นหลักการที่คล้ายๆกับวงจร loop นะฮะ ก็คือจะเป็นฝั่งนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว loop นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟที่ส่งไปตัว dropper เพื่อที่จะปล่อยไอเทมขึ้นไปสู่ด้านบนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะ ทำให้ไอเทมเนี่ยเข้ามาใน dropper อัตโนมัติเนี่ยนะครับ ให้เราต่อ hopper นะครับ แบบนี้เนาะ ปึ๊บก็อาจจะต่อมาจากอะไรก็ได้ ไม่ได้ขอตังค์ใครทุยไม่ใช่ละ ก็อาจจะต่อมาจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรก็ว่าไปแล้วครับแล้วก็มาเป็นวงจรลิฟต์ขึ้นมา ประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วพอทีนี้มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ คุณจะเอาไป ส่งต่อไปที่ไหนอีกก็เรื่องของคุณเลยนะตัวอย่างผมมีสร้างลิฟต์ให้ดูนะครับ ผมเนี่ยนะครับทำเป็นฟาร์ม chorus fruit เนาะ ผมก็ปล่อยให้ไอเทมเนี่ยนะผมเข้ามาใน hopper เนาะ เนี่ยให้ มันเข้ามาในเนี่ยอ่ะ เห็นไหมมันก็เข้ามาในนี้แล้วก็ส่ง hopper มันอยู่ข้างล่างนะฮะเนี่ยแล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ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 แล้วก็เข้ามาในตัวระบบวงจรนี้แล้วก็ส่งขึ้นมายังด้านบนครับวิธีการนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมก็ต่อ hopper ออกมามาที่วงจรนี้ แล้วก็มาที่ระบบคัดแยกไอเทมอะไรก็ว่าไปนั่นแหละนะประมาณนั้นแหละอ่ะ ก็เป็นหลักการสร้างง่ายๆนะผมสำหรับวงจรลิฟต์อันนี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามในครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ